แก้ทรงกางเกงยีนรีวาย Made in China ลูกค้าขับรถมาจากจังหวัดกระบี่ครับนำกางเกงยีนรีวายมาแก้ปัญหาครับ มีอยู่ สอง ตัวที่มีปัญหาคือสะโพกใหญ่ช่างหนึ่งไล่สะโพกล้มตะเข็บให้ใหม่ครับผม ส่วนอีกตัวหนึ่งคือทำทรงเท่ากับตัวที่เหลือนะครับ เออตัวที่มันที่มาเป็นแบบนะติดตามชมผลงานของช่างหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นรีวายหูแดงหูควายนั่นเองครับลูกค้าบอกว่ามันมีปัญหาที่สะโพกช่างหนึ่งไล่สะโพกให้ใหม่แล้วครับล้มตะเข็บให้ด้วยแจมแจมสองตัวเลยนะ ตัวนี้ ห้าศูนย์หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ ครับผมอืมเนี่ยไล่สะโพกให้ใหม่นะ ตัวนี้รีวาย ห้าศูนย์หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ Made in ยู เอส เอ ครับผม ช่างหนึ่งคำนวณเนื้อผ้าใหม่ครับ แล้วก็ไล่ทรงล้มตะเข็บอย่างที่เห็นครับ เก็บงานให้เรียบร้อยโพ้งริมนะครับ ล้มตะเข็บในช่างหนึ่งก็พยายามจะเดินเส้นด้ายให้มันใกล้เคียงของเดิมมากที่สุด ช่างหนึ่งใช้ด้ายยีนนะครับ ใช้ยีนแท้ๆของวีนัสเลยนะครับในการแก้ทรงหรือว่าเย็บกางเกงให้ลูกค้าครับเป็นถ้าไม่ใช้ด้ายยีนเนี่ยมันจะไม่สวยคุณลูกค้า ลูกค้าถ้าเกิดเอ่อเข้าใจในจุดนี้ก็คือแบบลูกค้าบอกว่าใช้ด้ายเดิมเลยไหมอะไรเงี้ยก็คือมันเป็นชิ้นด้ายยีนนี่แหละครับ แต่ว่าช่างหนึ่งก็จะมีวิธีการทำเพื่อเดินตะเข็บอะไรเงี้ยให้มันสวยๆนะครับคมๆเข้มๆเลยครับล้มตะเข็บครับคำนวณเนื้อผ้าใหม่ เวลาเย็บปลายขาก็แบบเย็บบิดให้นะสังเกตว่าจะมีรอยริ้วพิ้วอยู่นะครับ เวลาใส่ไปสักพักหนึ่งจะมีเฟดขึ้นนั่นเองนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับส่งของไปเรียบร้อยครับลูกค้าอยู่จังหวัดกระบี่นะครับผมส่วนที่สองตัวนั้นมีปัญหาตรงที่สะโพกมันใหญ่ครับที่หนึ่งไล่สะโพกให้ใหม่ครับแล้วก็ล้มตะเข็บให้อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับเสร็จเรียบร้อยเหมือนกันเออนะฮะขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดกระบี่กระบี่นะครับที่อุตส่าห์ขับรถมานะครับก็คือลูกค้าแวะมาทำงานด้วยที่สุราษฎร์นะครับขากลับมาให้เพื่อนมารับแล้วก็ส่งกลับไปให้นั่นเองนะครับขอบคุณมากครับ ลูกค้าสนใจนะครับ add ไลน์เบอร์โทรที่หนึ่งครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า ห้า ครับ สอบถามได้นะครับกางเกงยีนแบรนด์ไหนยี่ห้ออะไรนะครับ อยู่มุมไหนของประเทศไทย สามารถเข้ามาใช้บริการได้เลยครับ ขอบคุณมากครับติดตามชมคลิปรีวิวหน้านะครับสวัสดีบ๊ายบาย